บ่าวไทโส้สวัสดีครับระออคุณะกุไดนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผมระออครับระออระออเสียไม้ให้ครับผม สบายดีฮะไปแล้วเนี่ยไปแล้วอ่าอ่าเราก็ไปสานต่อภารกิจเมื่อวานนะครับ พี่น้อง เมื่อวานนี้ค้างข้าวสารอยู่นะครับเอ่ออาทิตย์นะครับ อาทิตย์เพื่อนเอกกี้ซียูนะครับ เราก็จะไปมอบเอ่อข้าวสารให้กับเอกกี้ซียูนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกก็ไปตามชมพร้อมๆกันนะครับผม เพื่อนมนุษย์เรายังรอความหวังเยอะนะครับผมเราก็เป็นมือเล็กๆนะครับ ที่จะช่วยเติมเต็มให้กับบุคคลเหล่านั้นนะครับ ผมพี่น้องอาจจะไม่เอ่อเต็มร้อยนะครับ แต่ก็
ไม่มากก็น้อย
เออไม่มากก็น้อยครับ ก็ให้เขาเอ่อได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปในโลกมนุษย์ของเรานี้ได้นะครับผม เป็นความภาคภูมิใจของ เอฟ ซี แล้วก็กลุ่มซีสหายนะครับพี่น้องได้ทำความดีนะครับกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีปัจจปาปกังนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ พี่น้องเรียกว่านะครับ มนุษย์เรานี้เกิดมาก็ให้มันสร้างความดีไว้นะครับ ผม
ตาเขาวุ่นไปตั้งไหน
ตายไปแล้วก็ยังเหลือแต่ความดีความชั่วครับ ประดับไว้ให้ลูกหลานนะครับบ่คืองัวบ่คือควายบ่คือช้างนะครับ มันยังมีเขายังมีงายังมีฟันให้เบิ่งอยู่เลยครับผมพี่น้อง
อืม
คนในตายไปยังมีกี่เท่านะครับ
อืม
เอ่อให้ลูกหลานบอกว่า เออนั่นผู้นี้เฮ็ดความดีไว้ก็ยังดีครับ ยังประดับไว้ให้ลูกหลานเบิ่งนะครับ ผมไปครับไปน้องย่าไปอย่าบอกอย่าๆแยะพี่น้อง
มันยาว
ผมมักจะเยาะแยะนะครับผมบ่าวไทโส้นะครับปุ๊กปุ๊กนะครับผม มาถึงบ้านเซียวเอกกี้ซียูแล้วครับพี่น้อง เพื่อนรักสมัยเรียนนะครับ เพื่อนรักสมัยเรียนสวัสดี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 ครับผมหนุ่มๆกินข้าวยัง
โอ้ก็พูดกินกินแล้ว
กินข้าวกับอะไร
ว่าจะรอก็
กิน
โอ้นาน
กินข้าวกับอะไร
โอ้หนึ่ง
เจียวไปเลยฮะ
โคตรเชื่อ
ก็สิโอ้เจียหันดีเลยหนึ่งปลาเพิ่นวานครับพี่น้อง
อันเซฟเอ้ยดึงอ่อนนะ
อ๋อไอ้น้องเอามาให้
ครับผม
โอเคโอเค
ครับสบายดีครับ
รอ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 แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงโอ้มีบลองกูบลองเกี่ยวจุบลองเกี่ยวไม่เอาเลย
อายุได้อายุได้
บารา
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปจุบลองก็เป็นแบบว่าอะไรไปเสอะเลย
ครับสบายดีครับ โอ้ เอา
เฮ้ย
ให้กับมุโลกใน
เออ
พี่เอก
วัดไป
จ้า
แบตเตอรี่ล่ะ
โอ้อยู่ในรถ
แจ๋ว
เออเอา skinhead เนาะ
อ่า
เดี๋ยว
เออ
วันนี้เอา
อ่า
skinhead ไปเลย
เออ
จัดทรงยังแบดให้แบบเท่ๆ
อ่าทรงผ้า
เอ
เลย
บ้าน
้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตัด
เออ
ยเบอร์
ตัดผมให้นะ
เบอร์ เบอร์เบอร์สามเลยเด้อ
เบอร์สาม
ผ้าบ้าน
พูดเบอร์สามครับผม
อ่า
นี่ครับ
ทรงผ้าบ้านทรงผ้าบ้าน
เอาแต่
ขาตรงนี้ก็พอ
เอาสวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ มากินข้าวกับเพื่อนว่านะครับผม
เอาสวัสดีสวัสดีครับ
สมัยก่อนก็เรียนก็เห็นอยู่ผมเห็นกับเพิ่นย่างได้สบายเรียนได้สบายแต่ก่อนครับแบบพอใหญ่มากอะบัด
ก็ไข้ๆในนี่ก็กินยานะก็ไข้ในนี่
ย่างคือว่านะครับ ร่างกายเฮานะครับบวกกับ
นั่น
ยาที่ซื้อมานี่บอก
เออมันก็
อ่าโรคเฮา
ยาคลายเส้นนะบอก
แต่ว่ามันก็บ่บ่ได้นวดหนนะนวด
นำนะครับ
อ๋อ
มันบ่ได้นวด
ครับ
ครับ
แข้งขานี่
เฮ้ยยะ
กัน
มีแห้งแล้วบอก
อันนี้ อันนี้แห้งมันดีอยู่แต่ว่า
แห้งอยู่
ข้างนี้แล้วมันบ่ค่อยแข็งแห้งบันได
เอาใส่ยา
อืม
ใส่คอบ่อยากเหมือนกัน
นวดเลยได้
เดี๋ยวนวดเดี๋ยวนวด
ครับ
ใส่ยานวด อ่ะมือนี่เนาะค่ะ
อุ้ย
ครับ
สิ่งแรกเลย
อ่า
ไอ้ยะ
ว้าว
อ้าว
บ่ได้บ่ได้ลีลาเด้
ว้าวยิ้มแล้ว
ได้ลีลา
ไม่ลีลาเลยเหรอ
ไม่ลีลาเลย
ได้เสื้อว่า
ไม่ลีลา
เอาวันนี้ก็มี
ลีลาซะหน่อย
อะไรเอ่ย
เอฟ ซี ใจดีนะ
อ่า
ครับ
นะซื้อเสื้อให้พี่
ครับ
อาทิตย์
ทิศเนาะ
คิดคิด
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
เป็น
ครับ
อาทิตย์
เป็นเสื้อผู้มอบโอกาส
ขอบคุณครับ
อ่
ค่ะ
โอ
า
ผู้มอบโอกาสเนาะให้สำหรับคน
เคนะครับผม
เอาเลยเพื่อน
ที่ไม่มี
ครับ
โอ้
โอกาส
โห
สาธุนำเอฟ
มากครับ
ซีนะโอ้
ใส่เสื้อรอดแล้ววัน
ใส่
ให้
นี้
เสื้อ
ครับ
เพิ่นซื้อเสื้อมาให้นะครับผม
เลย เปลี่ยน
เอาเลย
โอ้ใจเย็น
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพี่เอก
โอ้ยปูปูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
กับแม่กล้อง
เอาเอา
จะไว้ไล่กระซักอยู่เว้ย
เปลี่ยนให้เพื่อนเปลี่ยนให้เพื่อน
ใส่เลยไปยังทับเลย
ใจแล้วไปยัง
เออเปลี่ยนให้พูดมูเลยเออ
ใส่ทับรถบอก
ใส่ทับเลยไปยัง
เออ
ใส่ทับรถเป็นหยังเพิ่นละ
พอแล้วเปลี่ยนแล้วเนาะ อ่ะ
มันก็สิบ่รอแล้ว
เพื่อนให้ เพื่อนให้เพื่อนเปลี่ยนเสื้อ
อ่า
ให้เพื่อนไปเลยนะเพื่อนสิเห็น
ก่อนนะครับ
เมื่อวานผมมาถอดเสื้อของต้มมันคือเมื่อวานเนี่ย
ซิกแพค นะ
ตัวร้อยไฮโลเลย
เออสิได้
เดี๋ยวเรา
จะเบิ่งลักเบิ่งซิกแพคเพิ่นได้หั่นน่ะเออ
นี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง
ตอนนี้นะพี่เอกก็เปลี่ยนเสื้อให้อยู่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะ
ใส่เสื้อรอๆกัน
นี่รอสุดแล้วมึงนี่
เสื้อแบบผู้มอบโอกาส
ใช
สุดปรับเลย
่
ท่าทางพี่แกจะรักรถมากเลยนะ
โอ้ห้าเดือนหกเดือนแล้วครับ
เมื่อวานน่ะห้อยห้อยนี่นะ
แมนบ่ครับ
ห้อยเอวไว้
โอ้กุญแจรถจะห้อยข้อไว้เลย
ผม
ไว้
อันพี่หนู
ศักดิ์สิทธิ์
อันตัวนี้
ยืมไปซื้อน้ำปั้นแน่เด้อ
ใช่ตัวนี้ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ฮะ
อ๋อ
พี่ทิศหนูยืมไปซื้อน้ำปั้นแน่เด้อค่ะ
ครับกุญแจล็อกบ้าน
มอไซค์
เอาไปเลย
โอ้ยาน้ำมันมันหมด
เฮ้ย
เอา
ยาน้ำมัน
คนว่าญาติ
เออ
หมด
น้ำมันหัวเทนอะไรซะเฮา
ห่วงรถห่วงรถ
เฮ้ยเฮาสิบ่ได้ซื้อน้ำมันมาใส่เพิ่นบ่
ทุกทุกขนาดใหญ่
เอ้ย
อดนะเดี๋ยว
โอ้นะครับผมเสื้อผู้มอบโอกาสนะครับผม เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้บ่ครับแม่มต่อย
ค่ะ
โอ้ครับผม
เบิดใส่เอ็มแล้ว
เพิ่นดีใจมากนะครับผมได้เสื้อนะครับผม
ใส่อยู่
แกะกระดุมออกหรือยัง
เมื่อวานนี้ชาวบ้านจะจะได้หลายคนนะเสื้อนี่เนาะ
ไม่ไม่ต้องใส่อันเล็กเท่าไหร่มันมันจะได้ไม่ไม่คับตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
เออ
ได้ไม่
แก
อันเอฟมาเพิ่นใส่ยากเฮาก็เลยบ่ได้เอา
ร้อน
แมน
มาให้
แมนเอาเอ็กซ์
ครับผม
แอล
นี่แหละ
อยาก
เลย
อยากให้เพิ่นใส่แบบสะดวกสบายนะ
ใส่แบบสบายสบายเนี่ยค่ะ
อ๋อล็อกกุญแจหน่อย
รอแล้วนี่รอแล้วนี่ติดกระดุมอยู่บ่
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
อย่าติดคักเลยเด้
ไม่ต้องติดหรอกมานี่ละ
เออรอแล้วว้ายเจ้าเจ้า
โมเมนต์พี่ไทโซได้
ยกโป้ยกโป้เลยยกโป้เลย ยกโป้เลยนะ
ยกโป้ยกโป้ไปนี่
ยกโป้ให้เอฟ
เยี่ยมเยี่ยม
ซีหน่อย
โบ้เลย
สู้สู้
เยี่ยม
เอาโซ่โซ่
สู้สู้
โซ่อันนี้เฮาได้ไหมโลโก้เฮาเนี่ย
ไหนนี่ป่ะโลโก้อะ
เออ
เออโลโก้จะเป็น
นี
เออเอา
เอ
่
เอา
๊
เจ๋วเจ๋วผู้มอบโอกาสนะครับผมให้กับอาทิตย์นะครับผมพี่น้อง
ผู้มอบโอกาสนะฮะ
นี่
ครับ
ปาดยางเท
รอยยิ้ม
ขอบคุณมากครับ
ยางเทครับ
ทิศนะ
ยกโป้ยกโป้สู้สู้
คุณยกโป่งอยู่ได้พุ่น
ยกโป้ไว้
เออ
แจ๋ว
สู้ต่อไปสู้ต่อไปนะครับผม
สู้นะ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
สู้ป่ะพี่
เดี๋ยวก็จะมีห้องน้ำใช้แล้ว
สู้เนาะ
โอเค
มอบ
เอาเอาเลยไหม
เอาเลย
เรียบร้อยเลย
อ่ะ
เอาเลย
เอาเลยไหม
เอาคลิปนี้
และก็มีเรื่องดีๆอีก
เอาเลยเอาต่อเนื่องเลย
เอาเดียวเลย
ตามมานะครับผม
ต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
แล้วก็
ตามมาอีกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟังพี่
ผู
เนียมแล้ว
เอกก่อน้
เหนืออื่นใดเนาะทุกท่านเนาะ
รับตาก่อน
โอเค
อ่ะรับตารับตา
รับตาก่อนดิ
เข้าบ้านนอนก่อน
เออ
อ่า
เอ๊ะ
อ๋อ
เหนืออื่นใดนะครับ
เออ เออ
เอ่อมี เอฟ ซี จากกรุงเทพเนาะ
ครับ
ครับผม
มอบอ่า เงินให้กับพี่ทิศนะ
ผ่านอีกกี้
ครับ
ผ่านเอกกี้ซียูเนาะผ่านทีมงาน
เออเพื่อนสหาย
ครับผมห้าห้าสิบบาท
สี่สหายแล้วก็
ครับ
ครับท่านอยากให้เอกกี้เป็นเป็น
เออ
ห้าสิบบาท
คนมอบนะครับผม
ให้พี่เอกเป็น
โอเคนะครับ
โอ้
เป็นคน
โอ
ครับ
มอบให้เพื่อน้นะอุ้ยคือหลายใบแท
โอ้
ว้าว
้
อ๋อ
นี่นะครับพี่น้องนะ
โอ
เอ้ครับ
ฮะ
้พี่น้องพี่น้องพี่น้องพี่
โอเคนะครับผม
ครับนะครับ
น้อง
เป็นเรื่องดีสองชั้นนะครับจากเสื้อเราได้
นี่นะครับ มอบให้เพื่อนเลยนะครับผม
โอเค
เออซื้ออีหยังก็ได้ค่ะ
นับมึงดูนับมึงดู
หอมแก้มเพื่อนดูหอมแก้มหน่อย
รับไปเลยรับไปเลย
โอ้รับเลยเบย
รับไปเลยรับไปเลยรับไปเลย
จับเลยหอมแก้มเพื่อนก่อน ดีใจป่ะดีใจป่ะ
อ๋อ
ดีใจครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
ว้ายบุดีใจแล้วบ่ไง
เอาไปซื้อยังก็ได้
โอเค
นะ
สื่อเนี่ยมีประโยชน์เนาะเนี่ยกินเนาะ
เอาให้เฮาก็ได้
โอ้ ได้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 
ผมไปยังเอาเก็บไว้ขอบคุณหลายๆนะครับ
บ่ อันตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ
อ่าเอฟซีจากกรุงเทพนะครับที่ร่วมมามอบมอบเงินให้กับเพื่อนผมนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ผม
ขอบคุณครับ
มากมาก
ครับ เนาะ
ขอบคุณเอฟ
โอเค
ซี
อืม
ทุกคน
อ่า
เออ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรง
สาธุอ่ะ
ครับ เออ
อืมมามือเว่าเก่งกว่าเก่า
ไอ้นี่พันหนึ่งเนาะเก่งเลย
เอ้ยเริ่มแล้วเริ่มกินกล้องแล้ว
เอิ้น
เริ่มออกกล้องเป็นแล้วเนาะ
โอเคโอเค
เจ้าเชื่อไว้ใช้บันนี้เงินเจ้าบันนี้
เคิร์ด ให้อันฝากหนูบ่ค่ะ
เอาไปใช้เก็บไว้ป่ะ
ให้หนูใส่ถา
<laughs>
เออ
อันนี้มีมีกระเป๋าอยู่
เออ
มีกระเป๋า
มีป่ะ
เออ
อยู่อ่ะอุ้ย
เก็บได้ใช่ไหม
มีมี
เอาเอาเขาไปไว้ให้เพิ่น
เออ
เออเอาเอาครับเก็บดีได้เก็บดีได้
เด้อ เก็บดีๆพี่น้องเบิ่งเด้อพี่
ระวังนะเฮ้ย
หายแล้วบ่ขึ้น
น้องเอาไว้
ผมก็ห้ามล็อกครับ
นะครับผมพี่น้อง
ทำล่วงปุ๊บ
เอาใส่เพิ่นแน่
บ่าวไทโส้บอขึ้นนะบอกไว้ก่อนนะ
วาย
เอาใส่เพิ่นแน่
ไปใส่
บายโชกอะบ่ได้
เออเอาเออเอาใส่เพิ่นแน่
งบกับบาโชงบบายโชกเลยได้
นี่นะ ปึ๊บ ยกเข้าไปลึกๆ
นี่ครับผมความลำบากนะครับเนาะ
ครับ
ย่างกับบ่ค่อยเป็นเนาะย่างบ่ได้เนาะเจ็บตีนพะวานะครับผม
พี่ไอโซ่หนูหนูน่ะพูดแบบนี้
ครับ
หนูบอกว่าความจนน่ะมันน่ากลัว
โอเค
แต่ร่างกายเราพิกลพิการน่ะ
ครับผม
มันน่ากลัวกว่า
แม่น
เพราะ
ลำบาก
เอ่อครับผม
ว่าเราไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพ ไม่สามารถที่จะทำงาน
ครับ
เนาะ
ได้
ใช่ครับ
ช่วยตัวเองบ่ได้
ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ความจนน่ากลัวกว่าแล้วนะ
ก็
ครับ
ครับ
เป็นพี่เขาพี่เขายิ่งกลัวกว่าใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับ
ความจนนี่ถ้าเราขยัน เราก็มีอันจะกิน
อืม
ครับ
เอ่อ
ใช่ไหม
ยังไงก็สู้เนาะยังไงก็สู้
เนาะอาย
ร่างกายพี่อะ
ครับผม
ใจพี่น่ะเต็มร้อย
เออ
เนาะ
แต่ร่าง
เมื่อวาน
แต่ร่างกายน่ะ
ร่างกายเพิ่นบ่เอาบ่
เออ
แทนที่เขาจะร้องเราเสือกมาร้อง
บ่ได้
เออ
เราขออภัยนะเรามาช่วยเขาเราดันไปอ่อนแอกว่าเขาเมื่อวาน
เออ
อ่า
โอ้
เออเนาะธรรมดาเนาะมัน
ไม่เป็นไร
ผม
สมัยก่อนก็เล่นวิ่งเล่นกันสบายแต่ก่อนเนาะเด็กน้อยเนาะเออนั่นแหละผมจำได้อยู่ผมเห็นอยู่
เข้มแข็ง โอ้แต่ก่อนวิ่งไล่เตะกันอยู่แต่ก่อนเนาะ ตอนแต่ก่อนน่ะ
ส่วนนี้ธรรมดาแล้วคนเราเนาะร่างกายสังขารมันก็ไม่
เขาวิ่ง สบายทำงานได้
สั่งการมันไม่เที่ยง
เออมันก็ตามเราห้ามบังคับ
อืม
ชีวิตคนเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะ
ไม่ได้หรอกเนาะ
แมน
ใจเราสู้สิอย่างจบนะครับผม
มีมื้อวานนี้กับมื้อนี้ มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าเฮาสิมีชีวิตอยู่อยู่บ่
ครับผม แมนอยู่ครับผม
แม่นบ่อ้าย
ใจสู้สิอย่างคือก็
เฮาสู้มื้อนี้ให้ดีที่สุดเนาะ
สู้ต่อไปนะครับผม
ใจเต็มร้อยวะ
สู้บ่พี่
ใจเต็มร้อยบ่ครับ
สู้ครับสู้ครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ผมอยู่ครับ
เต็มอยู่เนาะ
เต็มอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าร่างกายเฮาบ่เต็มร้อยครับ
แต่ว่าอันนี้มัน
นั่น
มันสะโพกนะนะคัน
ครับผม
มันเจ็บ
สะโพกมันบ่เจ็บดีเดียว
จ้ะ
อืม
เออ
ย่างเลยดิ
โอ้ยกลัวหอดลอยพุ่นแล้วผมว่า
อันเอายานวด เอายานวดนวดแน่เด้อ
อ่ะ จะได้ก็สู้เนาะจะได้ก็สู้ไปสู้ต่อไปเฮา
พยายามนวดยืดเส้นยืดสายอะไรเดี๋ยวมันก็โอเคแล้วล่ะ
นวดแล้วเป็นอะไรแน่เกาะ
นวดกับไข้แน่ครับ
ใครแน่เนาะ
ครับ
นวดผมกินยา
เจ้ากินข้าวแล้วบ่อ้าย
กินยาอันนั้นพร้อมบ่คลายเส้นพร้อมบ่คะ
กินแล้วเนาะกินกับหยัง
หนึ่งปลาเพื่อเผื่อว่า
นึ่งปลา
โอ้
พูน่ะโอ
พี่น้องก็เอื้อยมาให้
้ อ่ะบ่ธรรมดาเลยครับผมพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอามาให้
ก็ อาศัยแต่ ชาวบ้านนี่แหละก็เอื้อย
เออเนาะ
อ้าย
น้องแมวเจ้าบ่ไปจกมาให้บ่
โอ้แมว ฮันเน่มันจะจกปลาผมหัน
โดด้วยบ่จกของผู้อื่นแล้วเนาะจกของอ้ายเนาะวันนี้เนาะ
เออ โอเคนะครับก็
หากินมันหากินแต่
อ่า
อยู่นี่
จ้า
จะได้ก็สู้นะครับเนาะสู้สู้
อ่ะคลิปนี้
สู้ๆนะ
อ่ะจะมือก่อนสู้สู้
เพื่อนแล้วก็
นี้ครับเจอกัน
โบเอาสู้เอาเอาสู้เอา
ครับ
โอ้ยมันทอด
เอาเอาเอาสู้สู้เอา
สู้ๆ
อ่ะ
สู้ได้เฮา
อ่
นี่ครับ
สำนีปัญหาปัญหามีไว้
า
จำจำ
แก้เพิ่นว่า
แล้วกัน
จำ
ทุกปัญหามีทางแก้ไขเพิ่นว่าบ่ต้องย้าน
ครับ
อ้าวสู้สู้นะ
เออ มีพายุข้ามฟ้าถ้าว่า
คลิปนี้ก็ปลื้มอกปลื้มใจอีกแล้วนะครับทุกท่านเนาะขอบคุณนะครับผมนะที่รับชมนะ
ทางทางสุดท้ายกับพา มีพายุข้ามฟ้าหรอกครับผม เฮาสู้เต็มที่คือจบนะครับ
พีซียูก็เป็นปลื้มเนาะ
ครับ
เอาทีนึงเอาเอา
ที่ได้มาช่วยเหลือเพื่อนนะครับ
สู้ตาย เอา
มีความสุขจริงๆครับวันนี้เนาะขอบคุณมากๆนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ผมที่รับชมนะ
ครับ
โอเคครับรอคุณนักอะไรนะครับผม
สวัสดีครับ